สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 7 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 คริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ 06:26 นาทีนะครับมาพบกันเช้านี้นะครับ ก็ออกกำลังกายทุกท่านท่าวอร์มร่างกายเรียบร้อย ก็จะมาเล่นลูกกลิ้ง ตบสุดท้ายครับ วันนี้ผมจะมาเล่นท่าเบสิกโดยใช้ลูกกลิ้งล้อใหญ่นะครับ ยกแรก ในส่วนตัวผมก็จะอัดเต็มที่เลยนะครับ ยกแรกนะครับ เริ่มเลยนะครับ ดันกลั้นเกร็งนะครับ ขอให้เราขยันทำขยันเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า สุขภาพของเราจะดีแน่นอนครับ บางคนบางท่าน บอกว่าเล่นมาตั้งนาน แต่ทำไมยังปวดอยู่ ปวดแขน ปวดสะบัก ปวดเอว ปวดหน้าท้องนะครับ เป็นปกตินะครับ ผมก็ปวดครับแรกๆครับ เราเล่นสักระยะหนึ่ง มันก็จะอยู่ตัวเองนะครับ พอเหงื่อเราหยดนะครับ เหงื่อเราหยดลงพื้นกระเบื้อง ลูกกลิ้งก็จะถลายนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บ หาผ้าสักหลาดหรือผ้า PU มารองพื้น เพื่อจะซับเหงื่อเราไว้นะครับ ก็ดีนะครับ นี่ของผมเริ่มจะหยดแล้วก็ลูกกลิ้งจะลื่นถลายนะครับ อย่างนี้ครับตึกนะถลายไปอย่างนี้นะครับ มันจะถลายนะครับ ผมเล่นลูกกลิ้งมานะครับ มาจนถึงทุกวันนี้ใช้เวลา 11 เดือนครับ สิ้นเดือนนี้ก็ 11 เดือนเต็มนะครับ 3 เดือนแรก ตอบโจทย์ผมได้อย่างชัดเจนนะครับว่า สรีระร่างกายของเรา จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ มันลื่นนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งผมจะเอาผ้าสักหลาดมาลองนะครับ แล้วก็ เล่นให้ดูอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ